โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องส่วนนะ channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับก็หลังที่หายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็ไปติดเกม RoV ด้วยนะ เพราะมันจะ re season ใช่ไหมเมื่อคืนทุกคนก็น่าจะได้เล่นกันแล้วใช่ไหมวัน 2 วันสุดท้ายปะ2วันสุดท้าย3วันสุดท้ายนี่แหละนะก็เป็นอะไรกันบ้างทุกคนคอมเมนต์กันได้นะว่าจบกันกี่ดาวนะส่วนผมก็ได้ไม่กี่ดาวนะประมาณ 60 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ไม่ไหวแล้วเล่นไม่ไหวนะคือง่วงนอนมากนะครับแบบไข้ขึ้น นะก็บอกเลยว่า <laughs> กลับมาลงคลิปกันปกติแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ก็มาอัปเดตรายละเอียดต่างๆนะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเลเวล 90 แล้วนะครับ ก็คือสามารถปลดล็อกตรงฟังก์ชันนี้ได้นะ เป็นการท้าสู้นรกนะครับ ตรงหมวดหมู่ราชานะก็คือเป็นการทำการ์ด buff ขึ้นระดับสีแดงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีทรัพยากรพอที่จะทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest เลยนะครับที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสอน Channel ด้วยนะครับ เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยละกันนะครับ ขอสัก 10 ไลค์ละกันเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ผมนะครับ ก็ไปดูกันที่แฟดผมก่อนเลยแต่ตัวนี้ก็คือแฟดผม มีการ buff speed แล้วอย่างที่ว่าไปการ buff speed 3แถวนะครับ แล้วก็มี อัตรา critical 3แถวนะเหลือเพียงแค่รอตีให้ครบนะตอนนี้ก็คือถ้าเกิดตีครบจะได้ อัตรา critical เพิ่มอีก 6%นะทำให้แฟดผมเนี่ยตีแรงมากยิ่งขึ้นนะเพราะตอนนี้คืออัตรา cri มันแค่ 71 ถ้าเกิดได้ครบก็คือจะกลายเป็น 77%นะจะได้แบบปาดแบบเบิ่มๆนะครับ เอาไว้ปาดพวกเมลสกัดอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้แบบฆ่าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ของที่ใช้ในการทำการ buff สีแดงก็คือจะเป็นอันนี้นี่ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้เลย มันอยู่ตรง กล่องเลือกนะ คือผมเคยทำกิจกรรมไม่รู้ว่าเติมหรือกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งได้มานี่นะครับ ก็คือสามารถเลือกได้เลยเนาะ ก็คือผมจะเลือกเป็นการ์ด buff นี้เลย ก็เลือกไปเลยเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากลายเป็น 35 ชิปแบบเป๊ะๆนะครับ ตรงนี้ก็คือแบบเป๊ะๆเลย แล้วก็ไปตีบวก อ่ะตีไป ปึ๊บ พลัง โอ้โห เอฟเฟกต์เสริมกลั่นใหม่ HP บวก 0.5% โอ้โห แบบนี้เป็นเศร้าว่ะ โอ้ แบบนี้เป็นเศร้าเลยนะ แฟดผมได้บวก SP โอ้โห แบบนี้สยอง แบบนี้สยองจัดนะครับ แล้วก็มันสามารถอัพดาวได้เหมือนกัน การอัพดาว สีม่วงนะ supply กลั่นนะครับแล้วก็มีอัพดาวปกติมีเพิ่มขึ้นมา2แถวนะอันนี้น่าจะเป็นการสุ่ม option ปะ แต่ขออนุญาตกด ซึมพลังบวกมา10,000เป็นโจมตีธรรมดานะอันนี้ก็คือเป็น เอ้ยมันเลือกได้ปะเนี่ยนะผมจำไม่ผิดเลือกได้ปะ ผมเหมือนจะมีกล่องใช่ไหมอ่ะนี่ไงมีกล่องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลือกมาสัก100นะครับ ใช่ป่าวะเออใช่อยู่ ถ้าไม่ใช่นี่ฮานะแบบไปเลือกอะไรมาเมื่อกี้นี่คือบอกเลยว่าสยองแน่นอนนะครับ เออนี่ได้แล้วอัพไปซิ โอ้โหกลายเป็น SP เออโจมตี อ๋อนี่คือมันจะรีใหม่เรื่อยๆใช่ปะ แต่ถ้าเกิดเรากดล็อกปุ๊บใช้กุญแจโอ้โหนี่เป็นป้องกันล้วน โอ้โหนี่เป็น โจมตีเปอร์เซ็นต์โอ้ยเฟี้ยวเนี่ยไปเล่นไป โอ้โหโจมตีเปอร์เซ็นต์ผมหายไปแล้ว โจมตีเปอร์เซ็นต์หายว่าไปกับตา สืบ สืบสืบ ไปให้ครบ4แถวนะครับจะได้ไปทำอย่างอื่นนะไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนี้ก็กดไป ถามว่าตื่นเต้นไหม ก็ถ้าเกิดคนที่เคยทำแล้วก็จะไม่ตื่นเต้นนะส่วนผมก็คือ เพิ่งได้ทำอ่ะ <laughs> เพราะว่าใน ID 565ผมก็คือไม่ทันนะครับไม่ทันของแดงอันนี้นะ คือผมเลิกเล่นก่อน ผมเลิกเล่นก่อนนะแล้วคือของแดงก็เข้ามา โอ้โห ถึงเราจะล็อกแต่มันก็รีค่าใหม่นี่หว่าโอเคได้อยู่ก็ได้พลังมาประมาณแสนนิดๆนะครับสำหรับการทำ4แถวนะก็เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งรีนอกรอบแล้วกันน่าจะได้อยู่ตอนนี้พลังโจมตีก็เป็น 890,000 นะครับเกือบ 900,000 แล้ว ก็ คิดว่าปั้นอีกสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้แล้วสำหรับแฟดผมก็คือตอนนี้รอทำเซต4อันนะก็คือขาด2ช่อง ที่ต้องหาเป็นโจมตีความเร็วหรือว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์มาครับอันไหนก็ได้นะผมใช้ได้หมดเลยแล้วคือมันมีประโยชน์ทั้งคู่เลย นะครับตรงนี้เราโกเกสึผมตอนนี้มีแผนจะปั้นขึ้น5ดาวนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มันมี นี่เลยเป็นตู้ของโกเกสึเข้ามานะครับก็คือไม่ได้จะมาสุ่มนะครับแต่ว่ามันมีกิจกรรมตรงนี้ ที่มันจะให้เศษเรามานะครับก็คือนี่เลยให้มา10เศษนะผมก็คือรับไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีกิจกรรมตรง ในสถานี supply วัสดุวิจัยนะครับก็คือ supply 100ครั้งได้15เศษนะผมก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะ กด supply ด้วยละกันนะครับตรงนี้สำหรับ วัสดุวิจัยเนาะก็น่าจะสุ่มให้กับคอซอมแหละคิดว่านะครับเพราะตอนนี้คือคอโบแล้วผมมาเลเวล5ไปแล้วก็คือถ้าทำขึ้นเลเวล10นี่คือน่าจะไม่พอแต่ถ้าเกิดทำให้ซอมเนี่ยผมว่าน่าจะเฟี้ยวกว่านะก็คือเอาไปเล่นทีม2ทีม3ทีม4ทีม5ทีม6ก็ว่ากันไปได้นะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวเปิดซอมดีกว่าเอาแค่100เดียวพอส่วนที่เหลือก็คือเก็บไว้รอเด็กนะครับก็คือ rate up มาอีกทีหนึ่งไม่รู้เดือนไหนอาจจะเป็นเดือนกุมภามีนานู่นเลยนะครับก็ เหลือไว้แล้วกันนะครับตรงนี้ แต่ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะแบบเหลือไว้เลยนะแบบ136ใบนี่ก็คือแบบเหลือไว้แบบไม่สุ่มเลยแต่ว่า คิดไปคิดมาคือแบบ ถ้าเกิดผมไม่สุ่มโกผมก็ไม่5ดาวทีก็เลยเอาโกก่อนละกันส่วนจักรพรรดิเด็กก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ <laughs> จักรพรรดิเด็กเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เห็นเขาบอกว่าจักรพรรดิเด็กนี่คือจะเก่งตาม passive ใช่ปะ passive 2 passive 3ก็คือเก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ก็ อาจจะได้เก็บ passive 2คิดว่านะแล้วก็ passive 3อาจจะไปเอาตอน return เดี๋ยวขออนุญาตเช็คซิครบหรือยังเอ่ย ขาดอีก2รอบโอเค ขาด2รอบขาด2รอบจริงๆผมรอเอารอบฟรีก็ได้นะแบบรายวันมันจะให้ฟรีวันละรอบใช่ปะผมก็รอไปแต่ว่าผมขี้เกียจรอผมกดเลยแล้วกัน โอเคได้ประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือเอาไปแลกการอัพดาวไว้นะครับเอาไว้ใช้ปืบโหย ขาดอีกแค่4เองอะอยากได้ อะกดไป ซึบอ่ะห้วยโดนดีเฉยเลย <laughs> ดวงดีเฉยเลยนะครับก็รับมาได้เป็นอันนี้เพิ่มมาด้วยแล้วก็มีชิ้นส่วนของเกสสึนะก็คือน่าจะเป็น4ช่องแล้วที่ผมปลดได้ตอนนี้ก็ปลดไป พลังขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับก็ หาเพิ่มอีกทั้งหมด68เศษใช่ไหมก็จะได้ครบแล้วโกเกสึ5ดาวนะคือทำขึ้น เอาอันนี้นะครับเริ่มต้นได้หลบ damage นะแล้วก็ เพิ่มระเบิดสาหัสอะไรประมาณนี้ปะ มันน่าจะเป็นเพิ่มแค่หลบ damage นะ เพิ่มจาก60เป็นอีก 10% จริงๆทำยุงจะคุ้มกว่าแต่ว่าตอนนี้คือโกผมมันใกล้ได้กว่าไงก็เลยเอาโกก่อนละกันนะครับตรงนี้ ประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีกอันดับ นะครับอันดับตอนนี้ผมตกมาเป็นที่3แล้วนะก็คือที่2เอาเรื่องจัดนะคือเปลี่ยนเจ้าของแล้วคือตึงมือเลยนะก็คือผมตอนนี้ผมตีเขาแพ้นะ ผมตีเขาแพ้แล้วทำเป็นเล่นไปตอนนี้ก็คือแบบโดนโซนิกตัดลูกไฟแบบยับยับเลยนะครับคือทำอะไรไม่ได้นะ นี่เลย คือแบบ เริ่มเถิดมาผมยังเร็วกว่าอยู่ดีนะแต่ว่า โดนโซนิกตัดลูกไฟแล้วก็เขาถึกมากทีมนี้คือแบบใช้เป็น เมื่อกี้เห็นมาใช้เป็น rune heal นะครับคือเอามาเล่นคู่กับคอโบลอสเพิ่มความถึกให้กับทีมนะเพราะเขาน่าจะแบบ ได้ดูหรือว่าได้ลองสู้กับผมดูแล้วคือทีมเขามันบางเกินไป ประมาณนั้นคือมันบางแล้วมันโดนทีมผมเล่นงานนะครับเขาก็เลยน่าจะเปลี่ยน ไปเปลี่ยนมา ปาดไป สืบแต่ดีหน่อยนะคือทีมผมมาได้ไล่โจมตีครบ แบบคือได้ไล่ครบเลยเพราะว่าแฟดเขาเป็นไม่ passive 2ไม่อาวุธ สืบ เคตีครบแล้ว เนี่ยปามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัดลูกไฟออกหมดเลย <laughs> เนี่ยผมถึงแบบอยากได้โซนิกคือแบบหลายๆคนยังสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมไม่ทำโซนิกคือผมสุ่มไม่ได้ร่าง SSR เว้ย ไม่ใช่ว่าผมไม่สุ่มนะเสียงมันดังไปปะ ไม่ใช่ผมไม่สุ่มนะ ไม่ใช่ผมไม่อยากทำนะผมอยากทำใจจะขาดแล้วแต่ว่าผมทำไม่ได้เอานี้ข้ามเลยแล้วกันน่าจะแพ้นะครับแพ้อยู่ดี ผมอะ <laughs> เราแพ้นะคือสู้ไม่ไหวนะโดนตัดลูกไฟแล้วก็ combo กันไล่โจมตีนะครับก็เดี๋ยวค่อยแก้ในอนาคตเนาะนี่ คือผมแบบผมเตรียมไว้ให้เยอะมากเลยนะ wristband กำไลข้อมือ 1,300 อะเอาไว้รอทำอาวุธให้เลยนะครับแบบทำอาวุธแบบยับยับ ตั้งใจเผื่อๆทำอาวุธ4ดาวให้ด้วย ถ้าเกิดมาจริงนะแต่ว่าก็คงจะเอามาแลกนี่แหละนะหิน ลูกแก้วนะก็คือจะขาดลูกหนึ่ง เพื่อทำ passive 2กับโซนิกนะครับก็คือถ้าเกิดจะใช้ก็จะเป็น 1,200 1,900แล้วก็เป็น 2,300นะซึ่งผมต้องหาเพิ่มอีก1,000ถ้าจะ passive 2แต่ว่าน่าจะเกินตัวไปหน่อยเพราะคงจะเอา passive 1อาวุธแหละนะครับเอามาเพิ่มลูกไฟให้กับทีมเรานะตอนนี้แบบ เนี่ยขาดนะ เป็นเศษก็คือไม่มีเหมือนกันมี12เศษ ส่วนกล่องคือแบบพร้อมมากแต่ว่า ยังไม่ได้เปิดผมก็เลยคิดอยู่หรือผมทำ G4 ขึ้นมาเลยดีวะ เดี๋ยวรอแบบหาหินครบแล้วเราก็ทำ G4 เลยดีกว่าส่วนโซนิกไม่เอามาแล้ว แต่โซนิกมันเกลือมากก็ไม่เอาก็ได้อะไรประมาณนี้นะก็คือลูกแก้วก็ เหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ กับตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำรูนแดงด้วยนะสำหรับรูนอมตะส่วนที่เราผมทำแล้วนะเป็นรูนคมดาบ นะครับก็คือใส่ช่องครบเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีรูนหัวใจด้วยใส่ครบแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเหลือรอทำอมตะถ้าเกิดทำอมตะได้ผมน่าจะแบบเพิ่มความถึกแล้วก็เก่งให้กับทีมมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะแล้วก็พลังน่าจะขึ้นสัก25ล้านได้นะครับตอนนี้คือผมรอ แลกในร้านค้าสีสันนะครับก็ ขาดอีก4นะก็คือผมรอเติมตรงนี้2วันนะครับก็นี่เลย มันจะได้วันละ2นะครับก็คือเติมวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็คือสามารถได้รับและสำหรับท่านตัวของรูนแดงอมตะนะครับแล้วก็น่าจะมารีวิวรูนแดงวันพรุ่งนี้แหละนะว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ได้พลังเยอะหรือเปล่านะก็จะมาตอบคอมเมนต์ด้วยที่แบบเห็นคอมเมนต์ถามอยู่นะว่าทำยังไงให้พลังมันขึ้นเร็วนะคือผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเขียนไป <laughs> คือมันเยอะมากๆนะสำหรับการทำให้พลังขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะพวกกลยุทธ์กับรูนเนี่ยคือผมรู้สึกว่าได้พลังแบบมหาศาลเลยนะ แบบพุ่งกันแบบกระฉูดจริงๆเลยนะสำหรับ2อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละในคลิปนี้นะคือเหมือนมา อัปเดต ID มากกว่านะคือไม่เหมือนมาทำของแดงปะ ของแดงก็คือแบบมาทำขึ้นมามันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันต้องใช้ทรัพยากรในการรีแล้วก็คือต้องใช้เวลาในการไปนั่งปรับนั่งจูนนะครับก็คือทำในคลิปเดียวไม่น่าเสร็จนะครับ ก็จะเป็นโดยประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนถึงเวลานี้ด้วยนะครับแล้วก่อนที่จะจากกันไปนะฝากทุกคนด้วยสำหรับร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest นะครับต้องที่ร้านขั้นเทพเท่านั้นนะครับเติมถูกที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ